อ่า น้องเนเขานั่งก่อนนะลูก อ่า ลูกมายืนเชียร์เพื่อนก่อน ไม่เป็นไรนะคะ อ่า เกมกีฬาก็มีแพ้มีชนะนะคะ เอาเก้าอี้ออกไปสองตัว เหลือเก้าอี้กี่ตัวแล้วนะคะ อ่า เหลือเก้าอี้สองตัว อ้าว ตายแล้ว สีฟ้าเหลือหนึ่ง สีส้มเหลือสาม เอ๊ะ แต่ไม่แน่นะคะ สีฟ้าอาจจะชนะได้นะคะ อ่า เริ่ม นอกค่ะ ผูกเชือกรองเท้าก่อนนะคะ อ่ามองเลยนะคะ เก้าอี้เหลือแค่สองตัวเองนะคะ แต่นักกีฬาสีส้มเหลือสามคน สีฟ้าเหลือหนึ่งคน อ่า ดูซิว่าใครจะพิชิตเก้าอี้ตัวนี้ได้ อ่า อ่า เริ่ม
성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가볍지만 웬만한 노출복
โอ้โห เก่งจริงๆเลยนักกีฬาสีฟ้าเนี่ย โอ้โห อ่า เหลืออย่างละหนึ่งสี อ่า พิชิตเลย เก้าอี้จะเหลือกี่ตัวคะ อ่า เก้าอี้เหลือหนึ่งตัว สีส้มก็เหลือหนึ่งคน สีฟ้าก็เหลือหนึ่งคน อ้าว ดูเลยว่าใครจะพิชิตเก้าอี้ตัวนี้ได้ เริ่ม
다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 자상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워.